สบายดีพ่อแม่พี่น้องสนอมลงให้ลงสวนอีกแล้วมื้อนี้มาเอามะฮุ่ง จะไปตามกับแกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเด้อจ้าเด้อ สนอมจะเอามะฮุ่งเด้อพี่น้องป้าหลายขนาด เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เอาหน่วยยาวแหละจังพักสบาย ได้สามหน่วยจ้าพี่น้อง ได้สามหน่วยจ้าพี่น้อง สนอมเอาเท่านี้นึง มาไว้ตำอันนี้ก็สวน โอ้โห พากันแกงหน่อไม้ส้มตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้ มีอยู่ประมาณ 10 ปลายต้น หน่วยใหญ่มันเอาไว้กินสุก ต้นกล้วย ไปเวลาไปเก็บ ในข้างนะ เอาทุกอย่างนะ แต่ผักสะอมพี่น้องไปแกงใส่หน่อไม้ เห็นบ่ เบิ่ง สวน พ่อสาวนอมก็อยู่พี่แหละกับแม่สาวนอมลงมานอนพี่คู่มื้อ มื้อใดพ่อไอ้บีเมื่อกลับมานอนนำ นอนนำสาวนอม ไปเลย เขาจะขึ้นเมือเพิ่นไหม เขาหาเงินหาคำได้สิมาปลูกตูบอยู่ ให้เพิ่นอยู่นี่ ปลูกหลังงานก็นี่มันกระท่อมน้อย เถียงกันแล้วฮะ อันนี้หมาสาวนอมถือผ้าอยู่ เอ๊ะ ไอ้หมี หมีเอ้ย หมีเอ้ย เฮ้อ หมีเอ้ย ถือผ้าเนี่ยพี่น้อง <laughs> มาไอ้ มาไว้ เอ้ย เอามาเอ้ย ตอนนี้ก็สาวล่ากำลังเก็บหมากกะทันอยู่ กะทันหวาน โตมันใสๆกับโตใหม่อยู่แหละ เก็บหมากกะทันอยู่เด้อตอนนี้ อยู่ไฮ่อยู่สวน เก็บหน่อไม้อัน ไก่อนุบาล หน่วยใหญ่ซับเดี๋ยวเลย ไก่งวงยังไปเบาะบ่ อันเดล่านี่คือลูกไก่งวงแท้เนาะ
ไข่อยู่นี่ ไข่กับเป็ดทอดเดียวอีกแล้วค่ะ ผักทั้งเดียวอยู่ค่ะ
เจ้าไต้สองดอก จะคือบ่เอาดอกอันนั้นมาใส่ซะแม่ ดอกอันแดงนะมาใส่
ดอกแดงน้ำกุ๊บอยู่ใน ตัวบ่เห็นบ่
ดอกขาวนี่ไต้อยู่แบบนะ
ไต้ให้มันกินข้าว
แล้วตัวแบบว่าบ่ไหม้นะ เออ เพิ่นค้านเก็บเลยเนาะ นางล่าเอาแต่เท่านั้น ว่ากะหลายนะ เบิ่งไก่ก่อน เป็ดก็ยังไม่ไข่นะ โห ลูกไก่งวง โห เป็ดอยากเบิด ไก่ก็เบิดแล้ว เผิงก็อยากเบิดเบิดแล้วนี่ ตะกี้ว่ากะหลายเนอะ ตอนนี้ก็สิเมือแล้วพี่น้อง หญ้าก็งามๆ สะออนเขาเจ้าสิได้เงิน ได้มะฮุ่ง แล้วก็ได้ผักอันใบกะเพรา หมากกะทัน ได้มะฮุ่งมาตำผักคะนำ แซ่บคัก ไปสวนนะ ย้อนหมากอื้อหมากบวบเบิดเลยค่ะ สวนกันหากะขึ้นแม่นกันปลูก นี่สวน
เป็นน้ำของขึ้นมาเลยนะ สาลีปลูกกันก็
นั่นเลย
ปลูกเนาะ
มีอะไรก็จะปลูกค่ะ สวนเหนือหมากสาลีแล้วอะนะคะ 3 โล 10 พัน คันน้ำท่วมแล้วก็แล้ว
สาลีปลูกบักโม มีแต่อย่างอย่างเดียว ปลูกบักโมหั่น
พังพุ้นก็เป็นพังไทย
บักโมมีให้ปลูก
เป็นหมากแล้วหมากตูมค่ะ
ลูกตูมมานะ ว่ายี่ลูกตูมไม่มาใช่เห็นหน้ามันหล่นห่างอยู่ลูกกก
เออ เอาไปต้มเป็นยานะ
เออ เขาผ่าน
เขาผ่านเอาตัวดิบเลย
ไปขายโลเลย โล 120,000 บ่
เออ ต้นนี้ดกอยู่ตลอด คนมาเก็บอยู่เลย
ขายอีน่าไปขายตลาดสาม
เออ หมากตูมนี่ได้ ผ่านๆ เนาะ ผ่านตัวดิบแล้วก็ไปตากแห้ง ตะกี้พายเดี๋ยวเก็บกินจะได้หมากตูมนี่ ทุบๆ กินแหละ บางคนก็ต้มกินน้ำมันหอม หมากตูมคักนะ จะมีเงินแล้วจะมาปลูกตูบให้ลาวจบเจือ แต่ว่าปลูกเฮือนเป็นหลังให้ลาว ห้องหนึ่งนอนหั้นนะละ แบบสไตล์โมเดิร์นนี่สิหั้นนะ เออ หากเอาสูงๆ แน่ เพราะน้ำท่วม
เออ สูงแล้วเพื่อน ให้เพื่อนสองชั้น
บ่ เรื่องสูงนี่จะเอาเพียงหัวพอนะ เอาขึ้นสูงๆ ให้ลาว หึ อันนี้ละสวนกันแหละ เส้นนี้ เส้นนี้แต่พุ้นลงคุ้มจะจำดินเลย จำไปพุ้นเลย น้ำโขงเลย อันนี้ละกะเจ้าเซาใบปลูก เฮาบ่มีเบี้ยยาเลยจ้ะ กะเจ้าเซาปลูกอันนี้ เออ จนสุดพุ้นแหละ อันสุดเท่านั้นหนึ่งได้ หั่นละสวนกันแหละ สวนปลูกหมากม่วงหมากอื้อเลยค่ะ หากะเป็นพอ หากะปลูกมันหากะกำลังสิแตกยอแตกหน่อ คันเป็นละมากกันจังสิ สวนลงมาเก็บมื้อหนึ่ง คักบ่ดินนี่
ປູກໂມກໍໄດ້.
ນ້ຳກໍຕ້ອງໄດ້ດູດເອົາແຫຼະ.
ເຮັດນາກໍຄັກ.
ເຂົາປູກໝາກໂມ ເຂົາເຈົ້າລົງສວນລົງໄຮ່ ແຕ່ລະຄົນເຂົາກໍລົງມາແຫຼະ ເກັບໝາກອຶໝາກບວບເຂົາເຈົ້າຂາຍ ພວກເຂົາເຈົ້າປູກພຸ້ນລະ ເອີຍ ຢາກໃຫ້ໂຕໄປເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ລຸ່ມນ້ຳຂອງພຸ້ນ ແຮງຄັກ.
ປູກມັນເນາະ. ມັນຫຍັງ ມັນແກ້ວ.
ມັນແກ້ວລະແມ່ກໍປູກໃຫ້ຢູ່ຫະ.
ມັນຄືຊິແຕງ ມັນຄືຊິແຕງ.
ໂອ້ ຄຳຊິກິນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຊຸມດຽວກັບສາວຫຼ້າເພິ່ນວ່າ ດິນຫຼາຍນີ້ປູກໝາກໂມ ຂອງບ້ານເພິ່ນກໍປູກໂມເດ້ເນາະ. ດູດເອົານ້ຳໂຂງແລ້ວເນາະ ນ້ຳຂອງແລ້ວຂຶ້ນມາ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຈັກແຫຼະ ດູດ ຊື້ທໍ່ອີກ. ປູກໝາກໂມ ໂອ້ຍ ຄົນແຕ່ອູທາງລັກເອົາ ຄົນທີ່ມັກລັກມັກເລັມ. ແຕ່ບ້ານອັນນີ້ເຂົາໄປຂໍໄດ້ ເຂົາລັກເອົາເລີຍໄດ໋ ນັ້ນສັ່ງຢ່າງດຽວເທົ່ານັ້ນລະ.
ບ້ານໃດຄືກັນນັ້ນແຫຼະ.
ພາສາວຫຼ້າລົງມາຊຸມບ້ານເຮົາພຸ້ນ ດຽວຊິພາລົງນ້ຳໂຂງພຸ້ນ.
ກີ້ຄືໜ້າມີເນາະ ກີ້ນີ້.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍມີ ພາໄປງົມດອກຫຍ້າ ຊ່ຳຊິກິນ.
ໄດ້ສອງກະເປົາ.
ໂອ້ ໂຕລົງໄປງົມພຸ້ນເລີຍ.
ອ້າວ ໄປກັບຂ້ອຍລົງ.
ເອີ ຮັກແຊບໄປໄດ້ຫະ ພັນ. ບັດນີ້ກໍຊິເມືອ ຊິລາພີ່ລານ້ອງເມືອໄດ້ບັດນີ້ ເມືອຫານ້ອງບີ ເມືອຫາເຮັດກິນເຂົ້າ ເຂົ້າທ່ຽງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ຊຸມຕຳບັກຫຸ່ງ ຂຶ້ນເມືອເດີແມ່ເດີ ແມ່ ຈັກໜ້ອຍແກງໄດ້ເລີຍ ຂຶ້ນເມືອໄດ້. ພວກບີມເພິ່ນບໍ່ມັກໄອ້ຕຳບັກຫຸ່ງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ເຂົາມີເລືອດມີຢາງພຸ້ນນະ <laughs> ເຮົາວັດມັກມັກ ຄົນຜູ້ຍິງເຮົາ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອີກເທື່ອ. <laughs> ລົງຈາກໄປສວນໄປເກັບຜັກ ແລ້ວກໍຊິແກງໜໍ່ໄມ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກັບໝາກຫຸ່ງ ຕຳໝາກຫຸ່ງນຳ. ສາວນ້ອມກໍໄດ້ຄ້າງນ້ຳຢານາງໃສ່. ອັນນີ້ກໍຄືເຄື່ອງທີ່ສາວນ້ອມຊິໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ມີເຫັດບົດນຳ ແລ້ວກໍຜັກສະອົມເມື່ອໃສ່ ແລ້ວກໍໝາກອຶກັບໝາກບວບ. ນີ້ສາມໝາກອຶກະຍັງຫຼາຍຢູ່. ສາວນ້ອມເມືອຢາມໄປອຸ່ນກັບ ໄປອຸ່ນຢູ່ເຊໂນ ສາວນ້ອມກໍຊິຊື້ເມືອກັບ ເມືອຕ້ອນແມ່ນ້ອຍນຳ. ສາວນ້ອງນັດເພິ່ນມັກໝາກອຶ ກໍມັນຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ສາວນ້ອມກໍຊິໄດ້ຕຳເຂົ້າເບືອແກງ ແກງກິນຊຸມເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືມັນແກ້ວແດງທີ່ສາວນ້ອມຊື້ ບໍ່ແມ່ນຊື້ ວ່າຜິດ ເອົາຢູ່ສວນ ຂຸດຢູ່ສວນ ແມ່ໄດ້ຂຸດຂຶ້ນມາ ນີ້ລະໜຶ່ງ ວ່າຊິໜຶ້ງພີ່ນ້ອງ. ສາວນ້ອມກໍຊິຕຳເຂົ້າເບືອເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ໝາກເຜັດດິບບໍ່ມີ ໃສ່ໝາກເຜັດແຫ້ງ. <laughs> ພິກດິບແພງຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂລ 60-70 ພັນ ຕົກເປັນເງິນໄທກໍ 200 ກວ່າບາດ.
ตำข้าวเบือแล้วก็สิแกงหน่อไม้ กำลังค้างหม้อใส่น้ำยานางเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำสาวนอมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลากันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแชบเด้อพี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้แซ่บๆกินกันเด้อจ้า บัดนี้กะสิยากๆแน่พี่น้องเอ้ย สาวนอมเพิ่นสิจับคลิปถ่ายเพิ่นนั้นล่ะ สาวนอมเราบ่ได้เฮ็ด กะขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าพี่น้อง ขากล้องมาซะก่อน สาวนอมจังสิเฮ็ดเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอขอบใจ สบายดี วันที่ 22 เด้อจ้า วันเกิดน้องบีม เดือนนี้แหละ เดือน 1 เดือน 1 มกราบ่ เดือนหยังก็มื้อนี้ เดือนหยัง สาวนอมก็บ่จื่อ วันที่ 21 พอดีครบ 1 ปีของน้องบีมจ้าพี่น้อง <laughs> ก็สิได้จัดงานเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ตามประเพณี <laughs> บ๊ายบาย ขอขอบใจ สบายดี